อ่ะมาค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พามาดูบ้านสวยๆอีกหนึ่งหลังค่ะ ข้างหลังแดงนะคะ แดงอยู่หมู่บ้านเศรษฐสิรินะคะ วัชรพลนะคะ สุขาภิบาลห้านะคะ ตรงนี้ สวยๆ บ้านอลังการ หมู่บ้านอลังการ ด้านหลังแดงนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ เข้ามาจาก หน้าหมู่บ้านนะคะ ซอยหกทับสอง ซอยหกทับสอง บ้านอลังการ อย่างนี้เลยนะคะ ท่านไหนหาบ้านหรูๆ สวยๆ พร้อมอยู่ เรียนเชิญเลยนะคะ เนื้อที่ แปดสิบ ตารางวา นะ แปดสิบ ตารางวา มีบริเวณด้านข้างด้วยนะคะ อ่ะ พาดูดูด้านข้างก่อน จัดสวนสวยๆ จัดสวนสวย นี่นะคะ สวนสวยๆ มาค่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีกนิดนึง อ่ะ มาฝั่งนี้ปั๊มน้ำแทงน้ำให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ อ่ะเหรอคะสาวๆ บ้านสวยๆเลยใช่ไหมคะ
เชิญค่ะ
สาวๆ สาวๆ ค่ะ นี่นะคะ มาดูบ้านกันใหญ่ กว้างขวางมาก ชั้นล่างก็ห้องห้องโถงนะคะ ติดกระจกออกด้านข้าง สามารถออกข้างบ้านได้ นี่นะคะ กระจกให้ครบ อันนี้คืออะไรคะ ติดวอลเปเปอร์ทั้งหมด
วอลเปเปอร์อิตาลี
วอลเปเปอร์ทั้งหลัง
ลายผ้าไหม
ลายผ้าไหม อ่ะ ระบบไฟ
ระบบกันขโมย
กันขโมย มีระบบกันขโมยทุกห้องนะคะ นี่ค่ะ มีระบบกันขโมยทุกห้อง อ่ะ นี่นะคะ นี่ ตรงนี้ห้องเก็บของ ห้องเก็บของ ตรงนี้คือประตูออกลานจอดรถได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวพาขึ้นไปดู อ่า พาไปดูด้านหลัง ด้านหลังค่ะ นี่ ห้องน้ำหนึ่งห้องข้างล่างนะคะ อันนี้ห้องน้ำหนึ่งห้อง หมู่บ้านเศรษฐสิริ วัชรพล ห้องครัว บิวไว้ให้เรียบร้อย นี่นะคะ สวยงาม สวยๆ โอ้โห ไฟสวยมากเลย แล้วก็มาด้านหลังด้านข้างนะคะ จะเป็นห้องน้ำสำหรับแม่บ้าน นี่ อันนี้อยู่นอกตัวบ้านนะคะ แล้วก็ออกด้าน สามารถออกด้านข้างนี้ได้เลย ปั๊มน้ำแท้งน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ คือห้องแม่บ้าน นี่ห้องแม่บ้าน อยู่นอกตัวบ้านนะคะ แล้วก็มีอ่าง อ่าง อ่างด้านหน้าค่ะสำหรับทำครัวนอกได้ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นลานซักล้างได้ สามารถหมุนออกด้านข้างได้นะคะ นี่รอบบ้านได้เลยค่ะ รอบตัวบ้านได้เลยนะคะ ปั๊มน้ำแทงน้ำให้เรียบร้อย นี่ออกเดินรอบตัวบ้านได้เลยค่ะ อ่า ไหนจะพาเข้าไปดูข้างบนนะคะ อ่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นดูข้างบนแล้วนะคะ ตรงนี้คือระบบไฟนี่ก็คือเขาปิดตรงนี้ได้ นี่ เก็บให้สวยงาม เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบน นี่นะคะ อ่ะ มาค่ะ นี่ชั้นสองนะคะ บันไดเรา นี่ชั้นสอง มานี่เลยค่ะ สามห้องนอนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นห้องรับแขกได้ค่ะ อันนี้โซนนี้ก็คือเป็นห้องนั่งพักผ่อนนั่งทำงานได้นะคะ นี่โซนนี้จะมีระเบียง อันนี้เป็นระเบียง นี่นะคะ อ่ะ ชั้นนอนห้องนอนมีสามห้องนอนนะคะ ตรงนี้ อ่ะ หนึ่งห้องนอนตรงนี้ ห้องนอนใหญ่ เบสรูมใหญ่ๆกว้างๆนะคะ คือสวยงามพร้อมเข้าอยู่ พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ ทำสวยมากแล้วก็ห้องน้ำในตัว แยกโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยนะคะ นี่ ห้องนอนใหญ่เลยนะคะนี่เบสรูมใหญ่ๆ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกสองห้องนะคะ อืม มาอีกหนึ่งห้องตรงนี้ สวยๆ ห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องน้ำ นี่นะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งให้เหมือนเดิมค่ะเนี่ย มี shower อะไรให้ครบเรียบร้อยนะคะ ห้องนอนที่สาม คือห้องนอนใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้ สวยๆ งามๆ ท่านไหนหาบ้านหรูๆนะคะ อันนี้บ้านหรู ราคาเดี๋ยวใส่ไว้ในคลิปให้นะคะ อืม สวยๆ อย่างนี้เลยค่ะ ทักแดงมาได้เลยนะคะ หมู่บ้านเศรษฐสิริ วัชรพลนะคะ สุขาภิบาลห้าค่ะ ตรงข้าม เยื้องๆปั๊มบางจาก นี่นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า หก เก้า ค่ะ ใครหาบ้านไซส์ใหญ่ๆนะคะ ไทยใหญ่นะคะ หมู่บ้านมีความปลอดภัยนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ เนี่ยค่ะ